สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครม.เห็นชอบให้เพิ่มร้านค้ากองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศเข้าโครงการคนละครึ่งเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบโครงการใช้จ่ายเงินกู้เพิ่มเติมได้แก่โครงการกระตุ้นและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยวงเงิน 176 ล้านบาทและโครงการเพิ่มศักยภาพและปรับปรุงเครื่องจักรอุปกรณ์ปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าววงเงิน 1,601 ล้านบาทเพื่อปรับปรุงเครื่องจักรและปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์นอกจากนี้ยังอนุมัติเพิ่มกรอบวงเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 รอบที่ 1 จำนวน 28,711 ล้านบาททำให้โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 ใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น 46,807 ล้านบาทสำหรับวงเงินเพิ่มเติมแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ 1. ค่าดำเนินการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันราคาเกณฑ์อ้างอิงโดยใช้แหล่งเงินทุนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.วงเงินเพิ่มเติมจำนวน 28,078.44 ล้านบาท 2. ค่าใช้จ่ายในการชดเชยต้นทุนเงินธกส.ในอัตราร้อยละ 2.25 วงเงินเพิ่มเติมจำนวน 631.76 ล้านบาทและ 3 ค่าบริหารจัดการธกส.วงเงินเพิ่มเติมจำนวน 1.09 ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงรายละเอียดวิธีดำเนินการโครงการคนละครึ่งเพื่อขยายขอบเขตประเภทร้านค้าให้รวมถึงร้านค้าของกองทุนหมู่บ้านหรือกองทุนชุมชนเมืองเพื่อครอบคลุมผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยได้แก่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองและร้านค้าชุมชนเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจจนถึงระดับฐานรากทั้งนี้ถือเป็นโครงการดีๆที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้เพิ่มร้านค้าในกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศเข้าโครงการคนละครึ่งท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ